มาเดินดูลาดราวป่าเห็ดไว้จ้า นี่มาเบิดแล้วตื่นเต้นพี่น้อง เราจะให้ดูธรรมชาตินะคะ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง
ไปตรงนี้ผมไม่ใช่ ดูดูมันไม่เชื่ออีกเลย <laughs> แสดงอะดู เอ้ยอากาศดีครับพี่น้องเอ้ย เห็นอากาศดีๆมันเห็นพ่อเห็นแม่ไม่เคยพ่อเนาะนี่แหละ คนอยู่เมืองนอกถ้าเห็นแดดก็อ่อนซ้อนพี่น้อง เห็นอากาศดีก็อ่อนซ้อนถุงมือก็ไม่ได้ใส่เลยเด้ใส่เสื้อกันหนาวมากก็ใส่เพื่อมาจะซื้อไม่ได้หนาวเด้นะเพื่อขากลับมันหนาวไงเพราะมันคำลุกมันสินะเบิ่งป่าสนป่าเขาลำเนาไพรพี่น้องหน้านี่นะสูดเอาอากาศเต็มปอดค่ะ อากาศบวกสิบเด้อพี่น้องในตอนนี้นะอากาศบวกสิบโอ้ยอยากเอาไปฝากเมืองไทยนะนั่นที่ตูนมันนี่ก็เว่ากับพี่สาวว่าพี่สาวว่าฮ้อนหลายอยู่บ่เป็นฮ้อนหลายจักซี่ยังไดอันสินอนแช่น้ำก็ย่านเป็นโรคปอดเพราะนะ <laughs> ไตโตน <laughs> พวกนอนแช่น้ำบ่เย้ยยามเมื่อคืนมันฮ้อนหลายนะโอ้ก็ย่านเป็นโรคปอดเพราะนะ <laughs> ไตโตนโอ้ยบรรยากาศดีเอาบรรยากาศดีๆมาฝากจ้า